เปิดอกใหม่โอลีฟโตเกียวโนบรา
สวยขึ้นทันตาน้องออลีฟ
ค่ะ ดีใจที่เราก็มีน้องแล้วเนาะอย่างเงี้ยค่ะ
กับหมอสองแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำศัลยกรรม
การทำหน้าอกไม่ใช่แต่เฉพาะหน้าอก
ครับ
มันต้องดูทั้งตัวใช่ไหมฮะ
ทั้งตัวเลยครับ ต้องดูทั้งตัวดู
ความสูง
ความสูงความกว้างของช่องหน้าอก แล้วก็รูปทรงของซี่โครงเขาว่าเป็นยังไง
เผยวินาทีอับอกอึมแบบเน้นๆไม่มีกั๊ก
คุณหมอดูชิลมาก
เรื่องพวกนี้มันเป็นงานรูทีนที่เราทำอยู่ทุกวัน แล้วผมทำตรงนี้มา 20 ปีแล้ว ก็ผ่าอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันเราก็ชิน มันก็ไม่น่ากังวลอะไรครับ แล้วก็ห้องผ่าตัดสะอาด เราก็จะยิ่งมั่นใจสบายใจ และทีมงานเราทุกคนเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์สูง
คนที่บูลลี่ออลีฟเนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์อะไรยังไงบ้าง
ก็คือหลังจากที่รีโพสต์ไปว่ารีบทำน้องนมมารีบมีนมแล้วใช่เขาก็อุ้ยสวยจังเลยอย่างเงี้ยแบบอุ้ยใส่ชุดอะไรก็สวยหน้าอกสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาชมแล้วเรารีบสังเกตแล้วอาจจะเป็นคนคนเดียวกันที่ว่ารีบตอนนั้นก็ได้
น้องนม
พอใจค่ะพอใจ มันดีค่ะ
ตีสิบเดย์ออนไลน์ special เสาร์ที่ 27 สิงหาคมนี้ 2 ทุ่มเป็นต้นไป